สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ กับเหรียญหล่อพุทธศิลป์บันดาลทรัพย์ รวยสุขทุกทิศครับ โอ้โห รุ่นนี้จะสร้างมาปี สองห้าหกสอง นะครับ โอ้โห เหรียญนี้จะเป็นรายการจองเลยนะครับ โอ้โห องค์แรกนี่พื้นกล่องสีเฮ้ยสีส้มส่วนใหญ่เป็นนวะหรือเปล่ามาดูกันนะ โอ้โห เป็นงานพุทธศิลป์ที่หล่อแบบใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับงานพุทธศิลป์นะ องค์นี้เป็น เนื้อ นวะ โลหะครับ องค์ชุบทองคำแท้นะครับ นี่โอ้โห ด้านหลังตอกนอนหนูชัดเจนครับ ด้านหลังจะมีชื่อรุ่นว่าบันดาลทรัพย์รวยนะครับ บันดาลทรัพย์แล้วก็คำว่ารวยนะครับ นี่ เลขโค้ดเป็นยิงเลเซอร์นะครับนี่โอ้โหรวยหลายจุดเลยนะเนี่ย นี่ครับหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณข้างหลังก็จะเป็น อันนี้คือเดี๋ยวผมดูกันนะ นี่ บันดาลทรัพย์นี่ นะครับ นี่ มันก็มีคำว่ารวยด้วยนะ นะครับนี่สองข้างจะเป็นประมาณนี้เลยนี่คือเนื้อนวะ องค์ชุบ ทองคำแท้องค์ใหญ่มากนะครับองค์ขนาดใหญ่เลยแหละนะครับองค์ที่หนึ่งนะ ดูครับนี่องค์ที่สอง องค์ที่สองเป็นเนื้ออะไรเหมือน สามเค เนาะน่าจะ สามเค นะครับองค์นี้ โอ้โหดูดิ มีมิติมากนะครับ สุดๆอ่ะดูดิ โอ้โห สวยมากดูดิครับ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อ สามเค ครับ เป็นเนื้อ สามเค นะองค์นี้หมายเลขสี่ตัวเดียวนะครับ เป็นเนื้อ สามเค นะโอ้โห สามเค ก็สวยนะครับ สามเค มีขัดเงาพ่นทรายด้วยนะนะครับอ่ะ องค์สุดท้ายตัวอย่างของผมก็จะเป็น อันนี้เป็นเนื้อ องค์ ชุบทองคำแท้หน้ากากชุบเงินครับ นี่เขียนว่าเรียกว่ากอไก่นะหมายเลขเจ็ดอันนี้ชุบ ชุบน้ำทองคำแท้หน้ากากชุบเงินครับ เหรียญนี้ใครไม่มีนี่รีบเลยนะถือว่าเป็นเหรียญที่สวยของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ โอ้โหสวยทุกเหรียญเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ